ตุ้ม จำแพ้ได้บ่ สบายดีบ่ เฮ็ดหยังน่ะ นั่งเล่นกลับบ้านกันเด้อ บ๊ายบาย
เรื่องราวนี้กลายเป็นเรื่องราวที่บีบหัวใจอย่างมากนะครับผู้ชมผู้ใช้ TikTok รายนี้ชื่อว่าคุณแพรครับเธอกลับบ้านไปเยี่ยมเพื่อนครับดันไปเจอกับแฟนเก่าเข้านะครับที่คบกันประมาณ5ปีก่อนจะเลิกรากันไปในช่วงที่ puppy love ช่วงประมาณม.3 ม.4 นะครับปรากฏว่าวันนี้คนรักเก่าของเธอที่เคยคบกันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยหล่อเป็นนักกีฬา วันนี้กลายเป็นชายสติไม่ดีครับคุณผู้ชมรู้ความจริงยิ่งเจ็บปวดพอทราบว่าตนเองเนี่ยอาจจะมีส่วนที่ทำให้ผู้ชายคนนี้เนี่ยกลายเป็นแบบนี้เนี่ยครับผู้ชมคือต้องบอกว่าเขาลงคลิปบอกว่ามาเยี่ยมเพื่อนครับแต่ดันมาเจอแฟนเก่าที่เคยคบกันรักแรกที่เคยรักมากๆมาเจอเขาวันนี้กลายเป็นคนสติไม่ดีไปแล้วเขาเป็นคนดีมากๆรักเรามากขอโทษทุกอย่างนะเป็นห่วงเสมอมีโอกาสจะมาเยี่ยมนี่ครับขณะที่คุณแพรนะครับเจ้าของคลิปเนี่ยนะครับไปเปิดเผยกับอีจันนะครับสำนักข่าวอีจันเนี่ยบอกว่า เธอเนี่ยมีโอกาสกลับไปเยี่ยมเพื่อนที่เพิ่งคลอดลูกครับในหมู่บ้านที่แฟนเก่าเธอเนี่ยอยู่ตอนแรกไม่คิดว่าจะเจอแฟนเก่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ยินข่าวมาบ้างว่าเขาเสพยาเกินขนาดสติสตังไม่เหมือนเดิมแล้วเยี่ยมเพื่อนเสร็จขับรถออกจากหมู่บ้านปรากฏว่าเจอตามคลิปเนี่ยครับผู้ชมแฟนเก่าเธอนั่งอยู่หน้าบ้านเธอเลยถ่ายคลิปไว้ถามว่าจำเราได้ไหมผู้ชายคนนี้ก็พยักหน้าบอกจำได้ถามว่าสบายดีไหมเป็นยังไงบ้างถามอะไรก็ได้แค่พยักหน้าเท่านั้นเองเป็นการโต้ตอบ หลังจากเลิกรากันไป 8-9 ปีได้เขาบอกนี่เป็นการเจอกันครั้งแรกไม่ได้เจอกันเลยเมื่อก่อนผู้ชายคนนี้หน้าตาดีสูงขาวพอมาเจอสภาพวันนี้เนี่ยเธอบอกว่าเธอก็ยังจำได้และรู้ว่าเป็นเขาแม้สภาพจะไม่เหมือนเดิมกับแฟนเก่าที่เธอเคยคบนะครับเคยคบกันตอน 13 ประมาณม.3 นะครับก็บอกอยู่คนละโรงเรียนผู้ชายคนนี้น่ารักเป็นคนดีครับดูแลดีเล่นดนตรีเก่งแต่ตอนคบกันเนี่ยมีเรื่องให้ทะเลาะกันบ่อยๆนะครับมีคนเข้าหาเยอะเพราะว่าฮอตนะครับคุณผู้ชม จนกระทั่งเธอเรียนจบม.3 คบกันได้5ปีในตอนนั้นเธอตัดสินใจบอกเลิกกับผู้ชายคนนี้ครับตอนแรกเนี่ยเขาไม่ยอมเลิกครับให้พี่สาวเขาเนี่ยโทรมาบอกว่าขอกลับมาคบกันได้ไหมเธอก็ยืนยันว่าจะเลิกเพราะทะเลาะกันทุกวันมารู้ข่าวอีกทีเขาไปมีแฟนใหม่ไปอยู่กินด้วยกันและจนกระทั่งมีข่าวเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวนะครับเธอไปถามพี่ชายของแฟนเก่าเธอคนนี้ครับบอกว่าน้องเขาเนี่ยเสพยาเกินขนาดไม่มีใครห้ามปกติเขาไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเหล้าก็ไม่กินตอนนี้สติเขาไม่ปกติแล้วแต่ก็ได้รับยาของจิตเวชตอนแรกครอบครัวจะฝากไว้ที่จิตเวชครับแต่โรงพยาบาลเขาไม่รับเพราะว่ายังสามารถพูดคุยโต้ตอบได้ตามปกตินะครับเธอบอกว่าผ่านไป8ปีเนี่ยเธอเพิ่งจะมารู้ความจริงครับว่าตอนที่เลิกกันเนี่ยเขาเสียใจมากและพยายามจะผูกคอลาโลกด้วยยิ่งทำให้เธอเนี่ยรู้สึกผิดเลยนะครับเธอบอกทั้งน้ำตาว่าสงสารนะครับอยากจะช่วยถ้ายังคบเขาต่อเนี่ย น่าจะไม่เป็นแบบนี้ หลังเธอเรียนจบเนี่ยน่าจะอยู่ด้วยกัน อยากจะขอโทษที่วันนั้นบอกเลิก ทั้งที่ยังรัก อยากช่วยเขากลับมาเป็นเหมือนเดิม เธอยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเธอยังคอยถามไถ่อาการจากครอบครัวของแฟนเก่าเธอคนนี้มาโดยตลอดเลยครับ